บุญเดือนหกปีนี้เฮฮา ถึงเวลา เสียงบังไฟ พิสูจน์ฝีมือให้เรื่องลือไปไกลไอแบกบังไฟลงชิงชัยประชัน จุดที่ไหนน้องก็ตามไปเชียร์ไม่มีเหล้าเบียร์มีแต่สนุกสุขสันต์ ประเพณีบุญนี้เขาพบกัน
ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยนายคุณค่าหนูไม่เคยแช่ อดีตความบางยังเทือ อดีตความลางยัง กี่ปีกี่เดือนฉันก็ยังเหมือนเดิม เอาคุยบาจังไหนเถอะอ้วน
เมื่อถ้าเป็นตัวผู้เขาไปปั๊บว่าล่ะมันสิว่าขอไหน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 
แล้วเป็ดตัวแม่มันบาจังไหนบาเนี่ย
เป็ดตัวแม่มันสิตอบมาทันทีเลย
ตอบว่าจังไหนบา
มันสิว่า
ลูก
ขอบนบานเบาเสียงเบาๆว่าเจ้าพอโอ้ยนมยัดโสนกจอก็ขอมาตั้งดอกเทียมบัง
พ่อแม่ของผม ญาติพี่น้องของผม จดหมายฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้าย
ปทุมกุมารกล้ามาปลุกปั้มรัตนบดีซึ่งเป็นศักดิ์ของแม่ตัวเองเหรอ
เสด็จพ่อตั้งเข้าใจปทุมวันผิดเดเสด็จพ่อ
ปทุมกุมาร บังอาจ ลูกก็พอมาเจียวเมียคนเดียวกันเป็นไปไม่ได้
และจ้องมองดูเลี้ยวลา ชายประเสริฐเลิศล้ำเสมอกำเกิงกัน
เกิงกัน
ที่มันผ่านอาการยิ่งเพิ่มทวีไม่เริ่มสักทีเหมือนมีอะไรยึดมั่น ทั้งทั้งที่รู้
เอาละ ในเมื่อพ่อกับแม่ขอร้องกันดีๆบ่ได้บ่เอาบ่ไป มันก็ต้องลองมือให้มันถึงที่สุด
อยากได้ไหเงินไหนคำน้ำจัก ตีไหแม่ครับตีไหแม่
สงสารลูกแมวตัวนอกปตาอย่าฆ่าลูกแมวเถอะ
มึงเก่งมันบ่
บ่เจง
มึงเห็นบ่เขาถอดออกหมดแล้วเสื้อผ้า
เห็นอยู่
บ้านนี่เหลือแต่มึง
เอากระถอดเลยนะเทียกันนะ
ถอดกางเกงออก ถอดออกเดี๋ยวนี้
ถอดออกเห็นบ่เขาไล่หนีเหรอมึงที่พากันไปอยู่ใส่บัดเนี่ย อันหาคนหกคนบ่เป็นเก้าไว้เขาขาอยู่บืบบืบอยู่
น้องแมวตายได้จังเลย
ไป รีบออกจากบ้านจากเมืองบอกคุณทำไป
เมียงบักทำศูนย์
ก่อนเอาคุณทำคนนี้นะมันสิเปลี่ยนใจกูสิบอกให้
ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยเพียงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายนั้น ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็กันลืมแค้นแสนละอายตั้งใจดีคืนนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ
เห็นสาลีนางเศร้าลูกแม่ม้อมองย้อนหมายปองคนรักเวชยันมาสอน
เมื่อดวงเดือนเยือนฟ้า เมื่อเห็นหน้าเอวกลม สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของฉันจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ ที่มันละเมอ คิดถึงเธอแล้วไม่มีวันลืม ขอโทษเถอะครับ โอ้สำหรับผมบ่มีผิดมีภัยอย่างเลยครับ
วัดดีไหม
ครับผมขอโทษหลายๆครับ
เวียเชียน ในเมื่อไอ้สีพนนมันกล้าหักหามน้ำใจพอถึงขนาดนี้มันกับพอต้องอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ลูก
ถูกต้องเสด็จพ่อมึงมาลายแกแกบ่ฮะหุบปากของแกนะนี่เว้ย พวกเราบัดเกียมกะลาหัว ไฟฝันถึงองค์หญิงและจราพรซึ่งเป็นคู่มันคู่หมายของเรา พวกแกนี่มันเลวสิ้นดีนี่วะฮะไอ้เวเชียน มึงละวันนี้ต้องเห็นดีกันวะเฮ้ย เออบ่มึงกับกูเลยต้องแลกไปข้างนึงเลยเฮ้ย เอาดีๆคุณเลิศจัดการมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กติกาพี่กติกาห่วยมันโกงเฮานี่วะเฮ้ย มันโกงเฮา
เป็นผู้ชนะ
วันนี้ว่าที่พี่รอคอยจะบ่มีวันได้จัดขึ้นแน่นอน
<laughs> นี่รัชดาพร ถ้าพี่เวทประสงค์สิ่งใดละก็ ต้องได้ทุกอย่างนะจ๊ะคนสวย งามล้ำเลือคำจางปากคออยู่ข้างตาหูและดูเหมาะสม อกตึงตึงปลายยั่วให้ชายไม้ชม หัวตุ้มตึงตึงเหมือนมีไกลคลึงแค่สองเต้ากลมจำไว้สะเทือนสถานตั้งกายใจหายทุกลาทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าชม
เหลือใจแค้นหาแฟน
แตงโมจินตลาจากเสียงร้องของเดือนเพ็ญอำนวยพรที่ของ เนี่ยมันเป็นลูกผู้พี่
ลูกผู้พี่
จ้าเป็นลูกพ่อลูกคอย
อ๋อเป็นลูกพ่อลูก
คอยเป็นลูกแม่ป้ามัน
หมาว่อก็จะกินลูกชิ้นหมาว่อนี่มา
โอ้ยบอดที่คือกันไอ้ตัวมันเป็นจีเฮียน
ขี้เหี้ยนละแหงน้ำน้ำลายไหลครับ
เอาบ่บ่ตีนมันเห็นได้คอหำเป็นเห็นตีนหัน มันเป็นตะเล็ดหนู
มึงกระยาที่ข้างไหลมึงเป็นอย่างเดียวนี่
หาเมียอย่างกูแบบ มึงเป็นอย่างกันเนี่ย
ก็ที่แม่นปวดฉี่ที่เอาไปลูกพี่ควยแล้วตนาเบ้
เอาห้าสิบบาทตอนเที่ยงห้าสิบบาท
เออ
เงินลอยกูไปใส่ปอบ
ไม่ไงไม่ไงไม่ไงไม่ต้องแก้ดอกแบบนี้แหละฉันมักอ่ะ
ถือศีลมาตี
เพชรจังไหนบ้าง
แก้ไขยังไงล่ะ
โอ้ยมือค้ำบ่เห็นดอกหากินใส่มึงเอ้ย
เออโอ้โห
ย่าเง่แม่
ผมย่านปอบเป็นไง
เยี่ยนี่เป็นตาย่านก็ปอบ
มันไม่ยังอีกมันมียังอีกที่นี่
กับยังอีกแม่เจ้าฝันในความฝันเจ้า
มันมีกระตาน้อย
กระตาน้อย
รถเลี้ยวซ้าย ทางตรง รถเลี้ยวขวา ทางตรง รถเลี้ยวซ้าย รถเขาทางลูกลัง
ลา แลนหาเป็ดให้แม่ใหญ่จักโตแน่ลูกเพิ่นนั่งอยู่นั่นเพิ่นบ่มีหูดอกไว้
ไม่ทำอะไรให้ใครคิดยากไม่ต้องลำบากอายเอ๋ยไม่ต้องหนักใจ ที่ไหนสบายหัวใจของอายก็ควรจะไปปล่อยชีวิตเดินทางสายใหม่ปล่อยตามใจที่คิดว่านี่
แม่ แม่ มณีวัน ชื่อนี้นั้น ฝากไว้กลางใจปวงชน
ยามกลางค่ำกลางคืนน่ะถ้าหากผู้บ่าวผู้แพ้มาเล่นบักใดมันทุกข์อย่าเอิ่นมันขึ้นมาเฮือน ไล่มันหนีไกลๆแต่ถ้าบักใดมันรวยบักใดรวยๆมีเงินมีทองมีทรัพย์สินหลายๆนั่นมันอยู่ไกลๆก็เอิ้นมันขึ้นมาแต่เฮือน
ตอ แล ใจพันแปร ได้งาน หลอกลวงมาแล้วมากมายพี่นี้เป็นชายที่เท่าไรน้อนา เฮ้ยเฮ้ย สู้เขาลูกสู้เขาเออเออเออ เจ้าให้สองแสนห้าเออ
บาดเสียงคำไก่นอง บ่เห็นคืนมา ไหม
โอ้ยเสียงคำอ้อยออดเบา น้ำเจ้าพี่ผู้พาย กุมภาวันวาเลนไทน์ ความรักจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันระเมอ